ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อารหาโตสัมมาสัมพุทธะกูทหะเจ้าว่าสมเนาะได้หูก็รู้หัวขึ้นีก็เจลูกหัวลูกเคลียลูกได้ลูกหูลูกแย่ลูกกูแย่ทหะเจ้าก็จะตูวหัวชาสกิดทุ่นชุบีได้หูงอตัวก่อมทุ่นชัว เยพ่อตายองตู้มีพ่อตายองตูว่าสมหลอเมเที่ยวชวนทุนชุกพีด้าหูกาตันทอู้เ่เตนอมอนอป่วทอก้องทอมงทอตอใจก็เกยจงหอจะหอบกูดีแนงหอบกูเจ๊แนงเากูรู้แนงกูเที่ยวตาตจุกี้นอทอเกอกูรู้แนง cho mua kế chín ra ia mua kế ca sĩ kế vả men ý chúng rồi rồi thao mù cọ cũ thế cũ chế nên cho vả men rồi rồi mù trong có kế dung, kia chúng ta linh đờ cụ thọ ta thọ bé chồng hong, đi tận là kế phe thế tao kế จีกงชีม,มงเตาเทียนซังกาตาเฟชเดอร์มูเตาโเจิกเกาเชียข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมระลึกถึงองค์พระพุทธถึงองค์พระธรรมถึงองค์พระสงฆ์เป็นที่พึ่งกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อองค์พระพุทธล่วงเกินต่อองค์พระธรรมล่วงเกินต่อองค์พระสงฆ์ล่วงเกินต่อคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อร่วมการเวียนว่ายตายเกิดตลอดการท่องเที่ยวในวัฏตาสงสารนี้ข้าพระเจ้ากลาบขอขมากรรมขอได้โปรดอาโหสิกรรม ขอโทษโทษโทษรวมเกินอันนั้นให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถินพระพุทธเจ้าค่ะและขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขพ้นจากความทุกข์มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระนิพพานในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยเถินอ่าทีนี้ถือถือเทียนไหมนะ tọa chốt ghép chốt dị ốc chốt chốt phù khăn và chốt phù mong hòa mêng mong hòa mêng mong hòa mêng sao tu đó nữa à mẹ hãy mẹ chỉ hộ nhé anh nắp con đó à pít tông nhớ nắp nữa ba hai một số nữa à nhớ lấy nữa cho chị để nó อ่าทอไปลนั่งจีนจาเจียสมลจะปู้กต่าต้อนดนนอทอไปเฉยๆนะยอชวทองการนะยอ่วมุดสอีเนอทอตอีเจเจจ่อจุดรู้ในจุดอ๋อเจจุรู้เลยนะเจไปือลุ้ยช่วยเตรียมมวบาแม่งจะเลยลุงเรงทั่วโลกกไนนะยอรัเซียม้วนบาเม่งหมดท้องกานทุ่นะนะโอเคเจปีช่วนอ่วาจ เปอีมองว่าแม่งเจริญรุ่งเรืองทั่วโลกมองว่าแม่งเจริญรุ่งเรืองทั่วโลกมองว่าแม่งเจริญท้องการดูเฮ้ย เจองานจลอเะที่นาจะงาจะลอเจะรอเตอร์จนเตร์้อจนเตขออาปุนั่น่เอ็ตอข้างหน้าโตวบวงสวงนั่นะเออหลวงแม่มาเชิญเก็ททีต็ินนี่ยสุวรเจอกูเนเตเื่กูเดินเติรดูน่ะปอยเหรอปุชงน่ะวันเด้ดตนอนซึน่ะเอดยเดนอนอีจานักลับตออีจจ้าทยอจะมาจอา เถอก็มองก็แม่งเน้อเถอก็มองชมว่าเกแน้วกันกงชมเน้อตั้งแต่ที่ชมมองท้อกันดูที่ะขอให้ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะโอ้ภาพนี้เป็นภาพที่สวยมากๆใครก็ได้เก็บภาพเลยนะชมก้็แห่งเน้อนะอ่าเล่นก็จ๋าตาเจ็ดที่ต่รอเน้ออ่าอ่ขนาขณะนี้อ่า แสงเทียนสองสองพันปีที่พ่อจนกลายจากดาบสิ้นสุดลงเล้วน้าหากสู่เจ้าอย่างโมฆะาบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดบับภาพคำพีแสงเทียนสองสองพันปีขครพอจุด,จ,ดจะไม่ดบับสิ้นสุดลงลอง Come ขุดพระพุทธรูปทรงโตรในโลกาขอบูชาคุณพระธรรมานองน้ำเกิดปัญญาขอบูชา ในวิมันส่วงสวรรค์จบการบานปุจจามีจิตตาเท่านี้เถิดอ้าวซักนะทุกคนนะอ่าดำเนินรายการต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ล็อตทั้งพลังจักรวาลพลังฟ้าพลังความตื่นเต้นนะคะตั้งแต่วันนี้ขอให้ชีวิตทุกท่านนะคะสว่างส,สวยสวยงามดั่งพลุในค่ำคืนนี้นะคะไม่ว่าจะทำกิจการงานใดก็ขอให้มีแต่ปังๆนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างต่อเนื่องนะคะให้ต่อเนื่องนะคะพวกเรา,าสำหรับพวกเรา